ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นมิวคัสเสียทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไปสุ่ม อ่าคานิบาลเกียรติยศนะครับผม แต่ก่อนจะไปสุ่มกันนะครับ ผมขอเติมแพ็คก่อนนะครับ เติมแพ็คป้ายเทวทูตก่อนนะ ผมจะเอาเพชรไปสุ่มกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำการกดเข้าไปซื้อนะ ในราคา ห้าห้าเก้า นะครับทุกคน ผมก็กดนะครับ ผมจัดเลยครับ ผมซื้อเสร็จผมได้มาประมาณอ่าหนึ่งแสนกว่าๆนะครับ แสนกว่าๆเลยครับ โอเคครับทุกคน ผมก็กดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับ ได้ของมาเพียบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมสุ่มแล้วผมจะเกลือไหมครับทุกคน โอเคครับ พูดได้เราก็ไปกันเลยนะครับผม สมบัติแดนมายานะ เราจะมาสุ่มอันนี้กันนะครับทุกคน ผมจะจัดไปสักสองหมื่นในการวันนี้สองหมื่นเพชร เราจะจัดให้ทุกคนดูนะครับ สองหมื่นเพชร โอเค ก่อนที่จะไปจัดเดี๋ยวผมขอซื้อเรื่องครับ ผมจะได้อันนี้มาอีกสิบอันนะ อ่า ทุกคน โอเคครับทุกคน เราซื้อเลยครับ จัดไป มา เราจัดไปสองหมื่นเพชรนะ ยี่สิบครั้งนะทุกคน แต่อันนี้บวกอันนี้สิบเป็นสามสิบครั้งนะ เราดูกันว่าเราจะได้อะไรนะทุกคน ตอนนี้ ผมมีอันนี้อยู่ห้าเก้าหกนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไร เราจะเกลือไหม จัดเลยครับ สองหมื่นเพชร โอเคครับ กดสูตรกันครับ เราอยากได้อะไร อันนี้ กดสูตร กดสูตร ผมขอกดสูตรกันครับ โอเค โอเคครับทุกคน สุ่มไปครับหนึ่งครั้งครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับทุกคน เอออ่า โอเคครับ ก็ยังดีครับ ได้อันนี้ โอเคครับ อันนี้ไม่ใช่หา เราเอาไปแลกกับอันนั้นเนาะ โอเคครับ กดอีก ลองดูอัตราการดรอป หนึ่ง ไปครับทุกคน สุ่มทีละหนึ่งครั้งนะครับ โอ้ ได้เกลือครับ อันนี้เกลือ ไปอีกครับ ไปอีก ไปอีก เออหือ เกลือเน้นๆเลย นกไอหาขาผมนะครับทุกคน อ่า เค็ม เค็มลิ้น ไป ไปต่อเลย โอ้โห เกลือสองนะ เกลือสองแล้วนะครับทุกคน โห ทำไมวันนี้เป็นไรวะเนี่ย วันนี้เกลือจัง วันนั้นผมสุ่มไปประมาณ อ่า เท่าไหร่นะ สองพัน กดสองทีได้เห็นโชคเลยครับทุกคน โอ้ เหลือห้าครั้งนะครับทุกคน กดไป ติดไหมสูตรอะ โอ้โห เกลือครับผม ติดเกลือครับ ตอนนี้ยังไม่ติดสูตรนะครับทุกคน ไป อือ ให้มันก่อนให้มันก่อนครับทุกคน ปุ๊บ โอเคครับยังเกลืออยู่ครับทุกคน ไป เออเฮ้อเกลือสี่ห้าจาติดเลยอ่ะทุกคนทำไมมันเกลืออย่างเงี้ยเนี่ย ต้องตายถาหาผมแล้วนะ มาได้ อันนี้อันสุดท้ายนะ กดรัวๆนะผมอยากได้หินโชคนะ กลับไปตัวนี้ หวังว่ามันจะฟุกดรอปมาให้นะ ไปครับทุกคนครั้งสุดท้ายของอันนี้ เออเฮ้อเกลือเน้นๆครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับทุกคน มาทีนี้ครับเราจะมาจัดสองหมื่นเพชรเพียวๆเลยนะ ไป ก่อนหนึ่งกดสูงครับ อันนี้นะอันนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ห้าละ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปึ้งโอเคครับอันได้นี่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปแลกนะโอเคถือว่ายังใช้ได้นะ อันนี้อันนี้อันนี้กดหลายๆรอบ ผมต้องกดสูตรทุกคนมามาจงมาจงมาจงมา อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแล้วนะครั้งที่เก้าทุกคน เออหือได้เก้าเกลือว่ะทุกคน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลองดูเลขแปดทุกคนครั้งที่แปด เออได้หนึ่งร้อยทุกคนชอบเลขแปดว่ะทุกคน เดี๋ยวลองเอาแปดอีกรอบนึงนะเดี๋ยวลองนี่ กดสูตรกดสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมาครั้งที่แปดทุกคน ปุ๊บได้อะไรทุกคนโอ้โห เกลือ มันหนีแล้วมันหนีแล้วเลขสิบอีกครั้งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทุกคน เป็นยังไงครับ เออหือเกลือมาทุกคน อือหือ เดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้ไปสักให้มันถึงสัก เจ็ดสิบบวกไปอีกสิบห้าแล้วกันเป็นแปดสิบหกเนาะ ให้มันเป็นแปดสิบหกนะ ไม่ต้องทรงต้องสูตรแล้วทุกคนเพียวๆไปเลยครับ เออเออเป็นไงล่ะ เพียวๆอีกรอบหนึ่งสิ เป็นยังไง เออเออเกลือว่ะ ไปอีกทุกคน เออเออ ต้องพึ่งสูตรทุกคน พึ่งสูตรพึ่งสูตรต้องพึ่งสูตร ไปทุกคน เออเออพึ่งสูตรก็เกลือว่ะเข้าใหม่เข้าใหม่ เกลืออย่างนี้เนี่ยโอเค เกลือเหรอ เกลือเหรอเกลือนักเหรอ เออ เกลืออีกทุกคนมาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โหเกลือมากเลยว่ะ ดูตังค์ก่อน ไม่ไหวแล้วว่ะ มันเกลือเกินไปแล้วอ่ะ อ๋อ ถ้ามันเกลืออีกผม โอ้โหทุกคน น่าจะได้อีกสองครั้งทุกคนพอละไม่ไหวละมันเกลือเกิน มันเกลือเกินไปเออ อือหือ เรียบร้อยทุกคน พอครับ เลขแปดสวยๆโอ้โหโคตรเกลือเลยทุกคน เอาไงดีวะ มันเกลืออะไรอย่างนี้เนี่ย มาให้ครั้งสุดท้ายให้เป็นเลขเก้าสิบบางทีมันอาจชอบเลขเก้าสิบนะทุกคน จัดแม่งสิบครั้งเลยไปเลยวะ ไปเพื่อไปเลยครับทุกคนยังไงครับสิบครั้งกดไปแล้ว โอ้โห เกลือครับพอ ทุกคน เราต้องยอมถอยแล้วครับ โอเคครับทุกคนเราก็ได้มาเก้าร้อย ทุกคนผมเหนื่อยนะ โอเคครับผมก็สำหรับการสุ่มนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้นะ เอาไว้ทำชุดนะครับทุกคน ยังไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ